เฮ้ย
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 อะไร
เฮ้ย
เป็นไร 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 เป็นไร
หน้าแม่งหมีเพียบเลย
ใช่เหรอเป็นฝูงเลยเหรอ
เออ หมีป่า
หมีดำมาเหรอ หมีขอเปล่า
กูเก็บผักอยู่ เงยหน้าไปเจอเป็นฝูง สี่ห้าตัวได้
ขึ้นมาก่อน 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 รีบขึ้นมา รีบขึ้นมาเร็ว
โอ้ หนีแทบไม่ทัน ใจหายแวบเลย
อยู่ข้างบนนู้นเหรอ มาเป็นฝูงเลยเหรอ
มันอยู่ติดน้ำ มันหากินอะไรสักอย่างแหละ เหมือนเป็นพวกปลาหรือเปล่า
เฮ้ย รีบขึ้นมา รีบขึ้นมา เร็ว อันตราย อันตรายมากเลย
200-300 เมตรได้ กูวิ่งกลับมาก่อน กำลังหาผัก
ไปหาผักกูดมา
เก็บมา
ไปเจอหมีก่อนนะทุกคน
ไปเจอมัน
ไปเจอหมีก่อนนะ วิ่งกลับมาก่อน เออ ขึ้นมาก่อน อันตรายมากเลย เฮ้ย โอเค โอเค ขึ้นถ้ำมาก่อน ขึ้นถ้ำมาก่อน
โอ้โห อยู่เป็นครอบครัวหมีแม่ง
มาเป็นครอบครัวดิ โอเค ดี ไม่เป็นไรมาก
ก่อไฟเลย รีบก่อไฟก่อน
โอเค โอเค
หมีมันกลัวไฟ ก่อไฟก่อนเลย